สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องครับอุ๋งสตูดิโอนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายนะครับสตูดิโอ size mini ของเรานะครับที่เพิ่งจัดเสร็จเลยนะครับยังไม่ได้ต่ออะไรสักอย่างนะครับ sound card ก็ยังไม่ได้ต่อไม่ได้ทำอะไรนะครับเพิ่งทำเสร็จนะฮะนี่นะครับผมก็จะใช้เป็น2จอนะครับโปรแกรมที่ใช้หลักๆก็จะเป็นโปรแกรม ถ้าโปรแกรมสำหรับเสียงนะครับเป็น Cubase 10 นะครับถ้าตัดต่อผมจะใช้ 2 โปรแกรมหลักๆนะครับก็คือโปรแกรม Sony Vegas นะครับแล้วก็ Premiere Pro นะครับ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะใช้อะไรนะครับนี่ฮะส่วน Sound Card นะครับ Sound Card ก็จะเป็น MIDI Plus นะครับ Studio 2 นะครับผมตัวนี้ก็จะราคาย่อมเยานะครับพอดีเพิ่งหัดทำนะครับผมก็ใช้ของราคาถูกๆนะครับผม พอใช้ไปนะครับก็จะมี นะฮะมีขาไม้นะครับ ตัวนี้เป็นขาจับโต๊ะนะฮะราคาถูกอีกเช่นเคยครับสั่งมาจาก Lazada นะฮะ แล้วก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพงธรรมดาเลยครับ ลำโพงตัวนี้ซื้อมาหลายปีแล้วนะครับคอมก็สั่งประกอบนะครับจัดสเปค ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนกล้องนะครับ จะมีกล้องโบราณตัวหนึ่งนะครับ Nikon D5 อะไรนะ D5001 นะครับ Nikon D5001 แล้วก็มี Eken H9R Plus นะครับเป็น Action Cam นะครับ ราคาก็ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเราลงมาข้างล่างก็จะเป็นโดรนนะครับโดรน เป็นยี่ห้อนะครับ DJI นะครับ DJI Phantom 3 Standard นะครับตัวนี้ก็ซื้อมาจากพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันในกลุ่มนะครับซื้อต่อมาเป็นมือ2นะครับพี่แกก็แถมให้ครบทุกอย่างนะครับผมทั้งแบตนะครับแถมให้2ก้อนแถมกระเป๋านะครับคุ้มมากครับซื้อแกมาบอกเลยว่าถูกมากนะครับได้มาตัวนี้แล้วนี่ก็จะเป็นรูปตอนที่ผมเรียนรดนะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสตูดิโอนะครับแค่มาตั้งสวยๆนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับขาตั้งกล้องลงมานี่ก็เป็นกล่อง gimbal นะครับที่กำลังใช้ถ่ายตอนนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องไม้นะครับกล่องไม้กล่อง sound card กล่องหูฟังนะครับมาถึงฝั่งอัดเสียงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นไมค์เดี๋ยวนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขาเรียกว่า Alton MC 001 หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจถอดมาดูนะครับกล้องยี่ห้อ Altron นะครับกับ pop filter นะครับกันลมแล้วก็มีโฟม เขาเรียกว่าอะไรวะโฟมคลุมหัวไมค์อ่ะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นขาไมค์นะครับเก่าๆ ที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับผม ก็เอามาเสียบแล้วก็ซื้อสั่งโฟมมานะครับสั่งโฟม ซับเสียงนะครับแผงซับเสียงมา ในราคา 200 นิดๆนะครับ 6 แผ่นนะครับผมติดไปกับผนังเลยนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับจะเป็นกีตาร์นะครับที่ผมใช้มาปีถึง 2 ปีแล้วครับเป็นกีตาร์ Paul Smith SE Custom นะครับ24 ผลิตที่เกาหลีนะครับแต่ปีผมจำไม่ได้ว่า 2017 หรือ 2016 นะครับน่าจะ 2017 นะครับตัวนี้ส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มีนะครับมีสายจงสายแจ็คกองกันอยู่นะครับมีเคสกีตาร์เคสเอฟเฟกต์นะครับนี่จะเป็นกระเป๋าโดรนนะครับนี่จะเป็นแอมนะครับแอมตัวนี้คือแอมตัวแรกนะครับที่ผมซื้อมาเลยนะครับตั้งแต่ซื้อมาก็มีแอมอยู่ตัวเดียวเลยนะครับไว้ใช้ซ้อมนะครับเป็นแอม Fender นะครับ Frontman 10G นะครับผมอยู่กับผมมาก็น่าจะเกิน 5-6 ปีนะครับนะฮะอุปกรณ์ผมก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นสตูดิโอเป็นโฮมสตูดิโอเล็กๆทุกอย่างก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางมากนะครับผมเดี๋ยวรอเชื่อม sound card นะครับเข้ากับคอมแล้วก็ต่อไมค์ต่ออะไรร้องเพลงเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงช่องเรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับที่ช่องOOnG Studioนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ